วันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของความเชื่อ ที่ของคุณแม่ที่ท้องเนี่ย
อืม
อาจจะเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะให้คุณหมอเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับนายแพทย์พูนศักดิ์สุชนวณิชนะฮะสูตินรีแพทย์นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอั๋นคุณหยกแล้วท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับมาเริ่มกันที่เรื่องของคุณแม่ที่เข้าใจผิดเลยนะฮะก็จริงๆแล้วมีประมาณ10ข้อนะครับอาจารย์แต่ว่าข้อแรกเนี่ยเหมือนอาจารย์จะเคยเล่าให้ฟังเลยที่เขาบอกว่า ท้องแหลมท้องกลมท้องป้านเนี่ยสามารถบอกเพศของลูกได้
ลูกเนี่ยข้างในเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชายเราก็ต้องอัลตราซาวด์ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
อืม
คราวนี้อัลตราซาวด์เนี่ยเราก็อัลตราซาวด์ดูอวัยวะเพศไปเลยนะครับซึ่งปกตินะครับทารกในครรภ์เนี่ยอวัยวะเพศเขาเนี่ยจะสร้างเสร็จที่ประมาณ13สัปดาห์
อืม ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่า13สัปดาห์ก็คือ3เดือนเนี่ยแหละนะครับเพียงแต่ว่าขนาดจะยังเล็กมากไงเราจะยังแยกไม่ค่อยได้ว่า
อ๋อ ครับ
เอ๊ะที่เราเห็นแบบนูนๆมาตรงกลางเนี่ยเป็นอวัยวะเพศผู้ชายนะครับ
อืม
หรือเป็นคลิตอริสของผู้หญิงซึ่งมันจะดูนูนสูงถ้าเป็นแบบทารกในครรภ์นะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยการตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยเราจะวินิจฉัยเรื่องเพศลูกเนี่ยได้แม่นยำหลังจาก4เดือนครับก็คือ16 สัปดาห์
อืม ครับ
นะครับก็เรียนนะครับว่าอันนี้เป็นความเชื่อที่น่ารักดีนะครับแต่ว่าถามว่ามีพื้นฐานอะไรทางวิทยาศาสตร์ไหมไม่มีนะครับ
อืม
ทุกท่านมดลูกของทุกคนเนี่ยถ้าตามวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะกลมๆเหมือนกันหมดแหละครับ
และอีกความเชื่อหนึ่งแต่อันเนี้ยผมเห็นบ่อยแล้วก็เห็นพี่ๆที่ห้องเนี้ยที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยก็ติดด้วยที่เขาบอกว่าการติดเข็มกลัดไว้ที่ชุดเนี่ยจะป้องกันวิญญาณร้ายอาจารย์ในฐานะหมอสูอาจารย์เคยได้ยินไหม
เออ
กุศโลบายนะผมว่าคือบางทีเราติดเข็มกลัดแบบนี้ครับพอคนทราบว่าท้องเนี่ยนะก็ คือคนจะระวังกับเรามากขึ้นใช่ไหมครับบางทีแบบไม่เดินมาคุยกับเราเดินมาชนเราหรืออะไรเงี้ยเขาจะระวังมากขึ้นนะครับก็
อ๋อครับ อืม
มีโอกาสที่จะไม่มีแบบอะไรมากระทบกระเทือนบริเวณท้องเรา
อืม
หรือว่าเป็นคนท้องเนี่ยนะครับก็จะได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้นถ้าคนรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
เช่น เราได้เข้าห้องน้ำสาธารณะก็ได้เข้าก่อนนะฮะขึ้น
อืม
อืม
รถมีที่นั่งให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ครับ
ก็บอกว่าคงถ้าติดไว้เนี่ยอาจจะช่วยได้ ในกรณีนั้นนะครับก็อำนวยความสะดวกให้คุณแม่แล้วก็
อืม
อืม
จริงๆแล้วถ้าติดเนี่ยประโยชน์ที่ได้น่าจะเป็นการเหมือนเตือนคุณแม่เองมากกว่าครับว่าเฮ้ยเราท้องอยู่นะเรามีลูกอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
อืม
ให้ทำอะไรระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับอาจารย์แล้วอีกความเชื่อหนึ่งนะฮะที่เขาบอกว่า
ครับ
คุณแม่ท้องห้ามดื่มน้ำมะพร้าวเพราะว่าจะทำให้แท้ง
คือเรื่องของน้ำมะพร้าวเนี่ยในงานวิจัยซึ่งตอนนั้นหมอเคยอ้างอิงถึงแล้วก็เป็นงานวิจัยที่ทำที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพราะว่าภาคใต้เรามีมะพร้าวเยอะใช่ไหมครับก็
ครับ
อืมค่ะ
ทำมาที่นั่นเพราะว่าในน้ำมะพร้าวเนี่ยนะครับมันมีสารตั้งต้นที่ช่วยในการผลิตฮอร์โมนทั้งฮอร์โมนเพศชายที่บอกว่ามีอารมณ์ทางเพศแล้วก็ทั้งฮอร์โมนเพศหญิงคือฮอร์โมนเอสโตรเจนด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยการมีเอสโตรเจนเกิดขึ้น
อืม ครับ
เร็วเกินไปนะครับคือปกติในเอสโตรเจนมันจะมาในช่วงที่แบบช่วงที่เราใกล้ๆคลอดเพราะเอสโตรเจนจะเกี่ยวกับการกระตุ้นให้มดลูกมีการบีบตัว
ครับ
นะครับหดรัดตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเราดื่มน้ำมะพร้าวแล้วมีสารตั้งต้นตรงนี้นะครับนะ ถามว่ามันจะมีปริมาณมากพอที่เอสโตรเจนในน้ำมะพร้าวเนี่ยจะไปกระตุ้นให้มดลูกหดรัดตัว ทำให้เจ็บก่อนกำหนดคลอดก่อนกำหนดหรือไม่เนี่ยนะครับต้องเรียนว่าอันนี้คิดตามทฤษฎีเป็นไปได้นะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีปริมาณของเอสโตรเจนเยอะมากๆนะครับก็คือ
ครับ
อืม
คุณแม่ท่านนั้นก็ต้องดื่มน้ำมะพร้าวปริมาณเยอะมากๆซึ่งจะเยอะจนแบบเยอะเป็นทลายต่อวันอย่างเงี้ยฮะ
อืม
<chuckles>
ไม่ถึงจะได้มิลลิกรัมเท่ากันเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้ว ในกรณีสงสัยกันเนี้ย ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เขาก็ทำวิจัยมานะครับคือวิจัยมาเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่เจอหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรที่พิสูจน์ได้ว่า บริโภคน้ำมะพร้าวเนี่ยจะทำให้แท้งลูกได้ ดังนั้นถ้าเราเชื่อเรื่องนี้จริงๆเนี่ยนะครับนะแล้วจะดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยก็ขอให้เลี่ยงในช่วง3เดือนแรกไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
อ๋อ
อืม
พอพ้น3เดือนแล้วอะลูกฝังตัวแน่นดีแล้วนะครับโอกาสที่มดลูกบีบตัวแล้วจะไปทำให้เกิดการเจ็บท้องแล้วลูกหลุดออกมาเนี่ยอันนั้นจะยากขึ้น
อืม
อืม
นะครับ
เรื่องของการกินกล้วยน้ำว้าค่ะบางคนบอกว่าทำให้คลอดยากหรือแบบเด็กจะตัวใหญ่กว่าปกติมันเป็นจริงไหมคะหรือจริงๆเขาห่วงเรื่องน้ำตาลเป็นเบาหวานกันแน่ค่ะ
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับน่าจะเป็นเรื่องนั้นครับ คุณหยกเพราะว่างี้ ในกล้วยเนี่ยนะครับนอกจากมีคาร์โบไฮเดรตนะมีแป้งแล้วก็มีรสหวานคือมีน้ำตาลแล้วด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่มีมากๆจริงเนี่ยแร่ธาตุต่างๆจะเป็นพวกโพแทสเซียมนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ที่โพแทสเซียมเนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องของการยืดหดของกล้ามเนื้อทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าถามว่า มันจะส่งผลจนทำให้กล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยยืดหดขนาดนั้นไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าลักษณะกล้ามเนื้อของผนังมดลูกเนี่ยจะไม่เหมือนกล้ามเนื้อแขนขาเราเป็นกล้ามเนื้อคนละแบบกัน
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการกระตุ้นจากโพแทสเซียมเนี่ยก็จะได้ผลไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
ดังนั้นไอ้ความเชื่อที่ว่าตรงเนี้ย ทานกล้วยน้ำว้าเยอะลูกจะตัวใหญ่เนี่ยมันใหญ่ในแง่ที่น่าจะเป็นการใหญ่ที่สุขภาพไม่ดีครับ
อืม
อ๋อ
คือใหญ่เหมือนใหญ่อ้วนใหญ่เป็นเหมือนคุณแม่อาจจะกลายเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เอาอ่ะเพราะว่าบริโภค กล้วยน้ำว้าเยอะๆก็มีน้ำตาลสูงนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้จริงๆไม่แนะนำ
อืม
ครับ
ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า แม่ท้องนะถ้าคุณแม่ที่ท้องกินเผ็ดเนี่ยจะทำให้ลูกหัวล้านผมน้อย
อืม <chuckles>
อันนี้ผมไม่เคยได้ยิน
โอ้ ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมขนและเล็บเนี่ยนะครับส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดนะคือโปรตีนนะครับ นะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น จริงๆถ้าเราพูดถึงเราจะบอกในเรื่องการบริโภคเนี่ยที่จะมีผลต่อผมนะฮะน่าจะเป็น ถ้าลูกหัวล้านเนี่ยคุณแม่ทานโปรตีนน้อยเกินไปเนี่ยน้อยจนขาดสารอาหารโปรตีนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่
อืม อ
อืม
ว่าปืระเด็นที่สำคัญที่สุดเลยต้องเรียนว่า
ม
ลูกของแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีผมมากผมน้อยหัวล้านไม่ล้านเนี่ย
กรรมพันธุ์นะอาจารย์
ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ใช
พันธุกรรม
<laughs>
่
อืม
กรรมพันธุ์
ก็ใช่ไหมครับลูกก็เป็นผลผลิตจากคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อหัวล้านคุณแม่หัวล้านด้วยแน่นอนอันนี้ลูกก็มีความเสี่ยงที่จะหัวล้านจากพันธุกรรมได้นะครับ
อืม อืมอืม
อืม
แต่ว่าการรับประทานเผ็ดเนี่ย
อืม
ครับ
หมอว่าเราคิดง่ายๆนะฮะคนไทยอ่ะบ้านเราอ่ะอาหารที่เราทานอยู่อ่ะเกินครึ่งน่าจะเผ็ดนะ
อืม
ใช่ไหมครับครึ่ง
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็หัวล้านกันทั้งประเทศแล้วแหละฮะ
อืม
นะครับก็
<laughs>
คงไม่ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะเขา
อาหารบ้านเรารสจัด
โดยความเชื่อเนี่ยใช่บางท่านเขาไปเชื่อว่าทานอาหารรสเผ็ดมากๆเนี่ยนะครับคุณแม่ก็จะปวดท้องระคายเคืองทางเดินอาหารซะมากกว่าก็คือจะทำให้คุณแม่เสี่ยงต่อการเป็นกรดไหลย้อนหรือว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารซะเองซะมากกว่า
อื
นะครับ
อืม
อาจจะแสบอาจจะระคายเคืองแบบไปปั่นป่วนลำไส้ทำให้ขับถ่ายแบบมีปัญหาในการขับถ่ายร่วมด้วยได้ท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลวอะไรพวกนี้ตามมาได้นะครับ
ม แม่ท้องต้องกินคูณสองเผื่อลูกในท้องด้วยอืม
จริงๆแล้วเนี่ยทานอาหารในขณะตั้งครรภ์เนี่ยต้องควบคุมนะครับหลายๆท่านจะเข้าใจผิดว่าทานถล่มไปเลยเหมือนที่คุณอ่านถามเนี่ยว่าทานคูณ2ไปเนี่ยไม่ใช่นะครับจริงๆเรายังต้องทานเนี่ยควบคุมนะครับโดยที่ให้สัดส่วนของอาหารเนี่ยเป็นอาหารที่ครบทั้ง5หมู่โดยเน้นไปที่โปรตีนให้มากหน่อยนะครับผัก
อืม
อืม
ผลไม้มากหน่อยแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันเนี่ยให้น้อยลงนะครับ
อืม
อืม
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราบอกเรากินเป็น2เท่าเนี่ย
อืม
เราก็จะอ้วนขึ้น2เท่าจากอาหารที่เราทานน่ะแล้วก็จะไปส่งผลเสียกระทบต่อลูกด้วยอาจจะทำให้ลูกตัวใหญ่แล้วก็มีปัญหาเรื่องคลอดยากหรือว่าการคลอดติดขัดตามมานะครับ
อืม
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงน้ำหนักเฉลี่ยของคนแม่ที่ตั้งครรภ์ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยตลอดการตั้งครรภ์9เดือนคนจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
10-12 กิโลนะครับหรือมากสุดเนี่ยเราให้ไม่เกิน15กิโลถ้าเป็นคนรูปร่างใหญ่นะ
อืม
อื
ครับ
อืม
ม
ดังนั้นถ้าเราเฉลี่ยเนี่ยนะครับสมมติ12กิโลเนี่ย เราตั้งครรภ์10เดือนเนี่ยไม่ใช่เดือนละโลนะครับ
ครับ
อืม
3เดือนแรกเนี่ยแทบจะไม่ขึ้น3เดือนแรกจะขึ้นประมาณโลถึงโลครึ่งเองเพราะว่าไหนเราจะแพ้ท้องไหนลูกจะยังตัวเล็กอยู่นะครับแต่ว่า3เดือนกลางเนี่ย
อืม ค่ะ
เหมือนแบบ3เดือนแรกอาจจะขึ้นประมาณโลครึ่งถึง2โล
อืม
3เดือนกลางเนี่ยอีก5กิโล
ครับ
แล้วก็3เดือนสุดท้ายอีก5กิโล เพราะ
อืม
อืมเอาแบ่งไป
ฉะนั้นจริงๆแล้วฮะเราอย่าไปเรียกว่าทานคูณ2ตามใจปากครับแบบว่าเราดูน้ำหนักเราที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วง3เดือนนั้นๆดีกว่า
อาจารย์ครับแล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยนะฮะเขาถามว่าเขาเหมือนเขามีความเชื่อกันมาว่า
ครับ
คุณแม่ท้องนี่ห้ามมีเซ็กซ์ช่วงตั้งครรภ์แต่จริงๆอาจารย์ก็
ครับ
อธิบายอยู่บ่อยเหมือนกันนะเรื่องนี้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดในแง่การแพทย์เนี่ยอันตรายจริงๆเนี่ยนะครับเรากลัวว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะไปนำการติดเชื้อหรือว่าเวลาอวัยวะเพศของคุณพ่อเนี่ยไปสัมผัสโดนปากมดลูกเนี่ยมันกระตุ้นให้มดลูกมันบีบตัวก็จะมีโอกาสเสี่ยงต่อการที่เจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดหรือว่าแท้งลูกได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือ
อืม
อย่ามีเพศสัมพันธ์ใน3เดือนแรก3เดือนแรกไปกระทบกระเทือนมากๆเดี๋ยวแท้งได้นะครับและในเดือนสุดท้ายครับตอนที่ลูกพร้อมจะใกล้ครบกำหนดแล้วแต่ว่ายังไม่ครบอ่ะเดือนสุดท้ายเนี่ยก็หลีกเลี่ยงเพราะว่าตอนช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปากมดลูกมันคือลูกตัวใหญ่แล้วปากมดลูกมันจะบางมันจะ
อืม
ครับ
พร้อมที่จะเปิดเราเป็นเพศสัมพันธ์ไปกระตุ้นเรื่อยๆปากมดลูกเปิดก่อนกำหนดลูกจะคลอดก่อนกำหนดได้นะครับ
อืม
ดังนั้นห้ามมีแค่3เดือนแรกกับ1เดือนก่อนคลอดนะครับ
อืม
นอกนั้นระหว่างกลางมีได้นะครับ
อืม
แต่พูดถึงมีได้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องท่าทางการมีเพศสัมพันธ์จะต้องอยู่ในท่าทางที่ไม่มีแรงกระทบกดไปบนท้องของคุณแม่
ครับ ดูรูปเด็กน่ารักน่ารักทุกวันเนี่ยจะทำให้ลูกคลอดออกมาแล้วน่ารัก
หน้าเหมือนแบบคนนั้น
นั่นไงครับก็อันนี้คล้ายๆกับเรื่องหัวล้านนะครับคือของพวกลูกคืออย่างนี้ครับลูกเนี่ยเป็นพันธุกรรมของคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกว่าที่เราพูดกันบ่อยๆว่าโอ้โหแบบไม่ต้องตรวจ DNA เลยเนี่ยหน้าก็เป็นพิมพ์บอกแล้วว่าใครเป็นพ่อเป็นอย่างนั้นจริงนะครับนะเพราะฉะนั้นคนเป็นพ่อคุณแม่ลูกกันเนี่ยเขาคล้ายกันด้วยความน่ารักไม่น่ารักก็คล้ายกันที่คุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเราดูรูปคนอื่นน่ารักลูกดาราอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่ได้หน้าเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่มีผล <laughs> ถ้าเราไม่น่ารัก
ก็ไม่ออก ครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น
อืม
คุณแม่อารมณ์ดีสภาพจิตใจดีฮอร์โมนดีก็ทำให้การดำเนินครรภ์ดีไปด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ก็ดูไปนะครับไม่เป็นไรครับ
อ่า ครับอาจารย์อีกความเชื่อหนึ่งบอกว่าคนท้องเนี่ยห้ามไปงานศพเพราะว่าสิ่งชั่วร้ายจะเข้ามาทำลายลูกเมื่อกี้นี้เหมือนอย่างที่พี่
นั่นไง
เลย
นะครับ
ยกถามเลย
อืม
อันนี้ถ้ามองในแง่คือถ้าถามว่าจริงไหมอันนี้ไม่จริงอยู่แล้วนะครับในเรื่องวิญญาณร้ายแต่ว่าการไปงานที่เศร้าอย่างงานศพนะครับมันทำให้หดหู่มันก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องอารมณ์เหมือนกับข้อที่แล้วแหละนะครับพอทำให้อารมณ์หดหู่สุขภาพจิตใจไม่ดีเนี่ยอันนี้ก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อลูกในท้องเหมือนกันเพราะว่ามีงานวิจัยที่พิสูจน์ว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์และอารมณ์ดีอ่ะลูกจะมีภาวะ
ครับ อืม
EQ นะครับหรือความมั่นคงทางอารมณ์สูงกว่าคุณแม่ที่มีปัญหาชีวิตครอบครัวมีปัญหาเครียดหดหู่ร้องไห้ทุกวันอย่างเงี้ยอันนี้ลูกออกมาจะมีปัญหาเรื่อง
อืม
EQ ชัดเจน
นะฮะเกี่ยวกับคนท้องแพ้ท้องทุกคนต้องกินของเปรี้ยว
ครับ
ของดอง
อืม
จริงๆเวลาแพ้เนี่ยเป็นการแพ้เนี่ยมันจะมีความแปลกความแพ้คือความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์อย่างหนึ่งในภาวะที่เหมือนกับอยู่ในภาวะกดดันการตั้งครรภ์เป็นสิ่งแปลกใหม่ในชีวิตนะครับบางทีคุณแม่รับมือไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เครียดอะสำหรับคุณแม่เราจะดูแลลูกไงต่อไปเนี่ยมันก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆออกมาอย่างเช่น
ครับ
อืม
บางทีไม่เคยทานของอะไรแปลกๆครับบางคนแบบ ชีวิตนี้ไม่เคยทานแกงลาวเลยอยากทานแกงลาวตอนที่ช่วงแพ้ท้องอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คนแพ้ท้องเนี่ยไม่ได้อยากกินแค่ของเปรี้ยวนะครับไม่ได้แปลว่าการกินเปรี้ยวนั้นจะไปช่วยแก้เรื่องการแพ้ท้องนะครับ
อืม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อเนี่ยหรือคนรอบข้างเนี่ยช่วยประคับประคองดูแลคุณแม่คนนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับในเรื่องการแพ้ท้องเนี่ยเขาจะดีขึ้นเองจากเรื่องทางอารมณ์ทางจิตใจนะครับ
อืม
อืม
ส่วนถ้าจะเอาเป็นงานวิจัยว่าถ้างั้นอาหารชนิดไหนที่จะช่วยลดเรื่องการแพ้ท้องได้บ้างเนี่ยจริงๆอาหารที่มีความหวานนะครับนะ
ครับ
อะไรที่หวานๆมีกลูโคสเนี่ยนะครับ
อืม
น้ำตาลเนี่ยจะไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องการแพ้ส่วนหนึ่งที่แพ้เนี่ยเพราะว่า
อืม
ร่างกายคุณแม่ขาดน้ำตาลเพราะว่าลูกเนี่ยเขาเอาน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงาน
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกคนไม่ต้องกินของเปรี้ยวหรอกครับถ้าตัวเองแพ้แล้วอยากกินของเปรี้ยวก็กินไปแต่ว่าถ้าท่านไหนที่แพ้แล้วอยากกินอย่างอื่นก็กินอย่างอื่นไปถ้าไม่มีอันตรายนะครับก็หมอเรียนนะครับคุณผู้ฟัง
เนี่ย อืม
ก็ทำไปได้นะครับแต่ว่าอันไหนที่เราใช้สามัญสำนึกเราตองดูแล้วมันแปลกๆอ่ะก็อย่าเพิ่งเชื่อหรือว่าถามคุณหมอสูที่เราฝากครรภ์ซะก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดี
อาจารย์
ผมสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ